สวัสดีค่ะ นี่ช่วงใกล้วันพระแล้วนะคะ เราก็เลยเดินเข้าสวนมาตัดดอกไม้กันค่ะ วันนี้เรามีออเดอร์นะคะ ออเดอร์ไม้ออนไลน์นะคะ ตอนนี้กล้วยไม้ช่อบางลงแล้วนะคะ เดือนมีนานะคะ อากาศร้อนๆ แต่ช่วงนี้อากาศผิดปกติหน่อยนะคะ ก็จะมีฝนตกแล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เราตัดกล้วยไม้นะคะ ไม้นอกตอนนี้ก็ช่วงต้นเดือนมีนานะเหลือประมาณ 50-30 ตังค์นะคะ ตอนหนึ่งช่อตอนนี้ขึ้นมา 1 บาทแล้วค่ะ ไม้ตลาดก็เริ่มขึ้นมาหน้าสวนตอนนี้กิโลละ 40 บาทนะคะ ก็ดอกไม้เราน้อยลงมากเลยเนาะ เพราะว่าช่อบางขนาดตรงนี้นะคะ เป็นสวนไม้ จะถึง 2 ปีเป็นไม้ช่วงที่ดกที่สุดนะ จะมีอยู่ช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงไม้แก่ๆนะ 3 ปีขึ้นไป ดอกจะห่างมากนะ แทบจะไม่มีเลย อันนี้จะเป็นไม้ 2 ปี ก็ยังพอมีดอกอยู่นะคะ วันนี้จะได้ถึง100 โลไหมเนาะน่าจะไม่ได้นะ นี่ใส่เข่งไว้เรียบร้อยรอน้องเขามารับนะคะ นี่ บานช้ามากนะ พอดีช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ จากอากาศร้อนมาเป็นอากาศเย็น บางทีก็ฟ้ามืดครึ้มนะ เมื่อวานก็ครึ้มทั้งวันเลย แต่ที่บ้านเราฝนไม่ตกนะคะ ที่จังหวัดอื่นเนี่ยเห็นว่าตกเยอะมาก ก็ทำให้ดอกไม้บานช้า ดอกไม้น้อยราคาก็ไม่แพงนะคะ เพราะว่าคนเดินตลาดไม่มีค่ะ เห็นแม่ค้าบ่นนะว่าคนในตลาดไม่มีใครเดินซื้อเลยอะ ดอกไม้ก็น้อยเนาะ แถมราคาก็ถูก อย่างนี้ชาวสวนจะอยู่ยังไงคะ นี่นะคะ สวนเราก็ไม่ค่อยกล้าลงทุนอะไร หลังคาก็ใช้ปะเอาค่ะ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนหลังคาไปบ้างแล้วนะคะ ตรงที่เขาแย่ๆ เห็นไหมคะ สีจากหลังคาเนี่ย อันที่เปลี่ยนใหม่อะสีเขาจะเข้มกว่า อันที่เก่าเนี่ยสีเขาก็จะจางลง เพราะว่าเขาเจอแดดนะคะ หลังคาก็จะเป็นเส้น เส้นก็จะบางลงทำให้อากาศแดดเนี่ยส่งเข้ามาได้เยอะขึ้น ส่วนตรงที่ดำๆนี่เป็นหลังเส้นใหม่ที่เราเอามาเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเฉพาะที่เราเห็นว่าจำเป็นนะ เพราะว่าเรายังไม่อยากลงทุนอะไร ดูตรงนี้สิคะ เราก็ต้องซ่อมไว้เนี่ย เห็นไหม อันไหนปะได้เราก็ปะไว้ก่อนนะคะ นี่ตรงนี้ก็เริ่มขาดแล้ว เนี่ย เดี๋ยวถ้าลมแรงๆอาจจะขาดอีก เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะต้องเปลี่ยนอีกไหม ม้วนหนึ่งก็ราคาแพง 500 เมตรเนี่ย หมื่นฝ่าเลยนะคะ นี่ ตอนนี้เรา ตรงนี้เราเป็นส่วนที่เราตัดไปแล้วนะ นี่เห็นไหมคะ เขียวไปหมดเลย ช่อแดงไม่มี แต่ว่าช่อตามก็ยังพอมีอยู่ เพราะตรงนี้เป็นไม้เล็ก แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กล้วยไม้อากาศแบบนี้กล้วยไม้ก็เปลี่ยนแปลงนะ บางทีก็จะทำให้ใบเหลือง นี่ก็ยังมีใบเหลืองนะคะ ตอนนี้เรา ใส่ยาเร่งรากนะ ให้เขา ออกรากดี รากดี อะไรๆก็งามนี่ ถ้ารากเป็นแบบนี้นะ ก็จะงาม ตอนนี้เราเร่งหน่อให้เขาทำหน่อให้เขาแตกนะคะ เพื่อที่จะได้ มีช่อใหม่ โดยใส่ปุ๋ยสูตรหน้าสูง นี่หน่อเราเริ่มแตกแล้วนะคะ นี่ ส่วนใหญ่ไม้เล็กจะแตกเร็วนะ เห็นแตกร่วมทุกต้นน่ะ แต่ถ้าเป็นไม้ใหญ่จะแตกช้ากว่านะคะ เพราะว่าดอก ยัง ติดอยู่นะ ตอนนี้เราตัดดอกไปหมดแล้ว ยิ่งตัดบ่อยเท่าไหร่ เขาก็จะแตกเร็วเท่านั้นนะคะ ยิ่งปล่อย ช่วงเทศกาลหรือช่วงที่กล้วยไม้ตัดไม่หมด แล้วก็ปล่อยให้ช่อเขาทิ้ง บานหมดอยู่ในต้น ก็จะทำให้ ต้นเขาเนี่ยแตกหน่อใหม่ได้ช้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกกล้วยไม้นะ เราอยากให้เขาออกดอกบ่อยๆเสมอ พอดอก เขาเริ่มบานเยอะแล้ว เราควรตัดดอก เขาออกไปนะคะ เพราะจะทำให้หน่อเขาเนี่ยแตกไวมาก นี่เห็นไหมคะตอนนี้ หน่อแตก ร่วมทุกกอเลย พอหน่อแตกมาอย่างนี้ พอยาวเขาก็จะแตกเป็นช่อ ช่อเขาก็จะออกตามซอกใบแบบนี้ หน่อสุดแล้วก็แตกข้างบนแล้วก็ตามซอกใบต่อมานะคะ การดูวิธีว่ากล้วยไม้ดกทำพันธุ์ได้เนาะ เราจะดูจากตรงนี้เท่านั้นว่าเขามี ความดกไหมดกเนี่ย อย่างอันเนี้ย 3 ช่อ 4 5 แล้วต่อไปก็จะออกตามนี้ ก็เป็นเอาไว้ทำพันธุ์ได้ แล้วก็จะดูว่า ดอกไม้เราเนี่ยฟอร์มสวยไหมนี่ ดอกสีสดไหมบางที่นะ ดกจริงแต่ดอกไม่สวยไม่สดนะ ก็ทำพันธุ์ก็จะไม่ดีนะคะ อย่างสวนที่บ้านเนี่ยดอกจะสีสดมาก ดอกสีสดช่อยาวมันก็เกี่ยวกับการบำรุงนะคะ ถ้าเราจะให้ ดอกไม้สีสดใสช่อยาว เราก็บำรุงสูตรท้ายสูงนะ เพื่อที่เขาจะได้เอาไปบำรุงส่วน ต้นแล้วก็ส่วนดอกนะคะ นี่ ตอนนี้ ก็ตัดไปเยอะแล้ว นะคะ คราวนี้รู้สึกว่าจะได้น้อยนะ เพราะว่า ดอกเขาบานช้า 1 2 ช่อเริ่มห่าง ตรงนี้ก็ยังดี ยังไม่ค่อยห่างเท่าไหร่ แต่ ที่เป็นไม้ 2 ปีจะ 3 ปีเนี่ย ช่อห่างมาก นะคะ เราก็เลยทำให้กล้วยไม้น้อย ตอนนี้กล้วยไม้ แทบทุกสวน <laughs> น้อยมาก เพราะด้วยอากาศแล้วก็ด้วยสภาพของต้นไม้ ถ้าเป็นหน้าฝนช่อเขาก็จะออกเยอะ อย่างนี้ ถือว่ายังออกเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเป็น ไม้ 2 ปี เป็นไม้สาวที่คนจะนิยมปลูก ถ้าเป็นไม้ 4 ปีขึ้นไป ก็จะออกดอกน้อย ชาวสวนก็จะ บางสวนก็ถ้าเขา น้อยมากๆ เขาก็สามารถรื้อปลูกใหม่ แล้วก็เอาต้น เก่าที่เขาเห็นว่าเป็นพันธุ์ดี เอามาทำพันธุ์ต่อได้ นะคะ ถ้าเราจะปลูกกล้วยไม้เราก็ต้องคัดพันธุ์ดี แต่ว่าถ้าเราไปซื้อก็ ราคาค่อนข้างแพง ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ต้นของเราเนี่ยแหละ เอามา ผ่าแล้วก็ปลูกใหม่ เห็นไหมคะ นี่หน่อเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาชมไม้ 3 ปีฝ่านะคะ จะแก่กว่าตรงนี้ 1 ปี ก็คือตรงนี้ สวนเราช่วงนี้จะมีไม้ 2 ปีกับไม้ 3 ปีเท่านั้น ไม้แก่มากเรายังไม่มี เพราะเรารื้อพร้อมๆกัน ตรงนี้จะเป็นไม้ 3 ปี ถือว่าดอกก็ยังพอมีอยู่ แต่ไม่ถึงขนาดเยอะ หน่อก็จะออกช้าฝ่า นะคะ เพราะบางดูแล้วหน่อยังไม่ค่อยออก เท่าไหร่ ออกช้ากว่าไม้ 2 ปี แต่ก็เริ่มออกแล้ว แต่ว่าช่อเขาเนี่ยก็ยังพอมีนะคะ จะเป็นไม้สูงนิดนึง นี่ ตอนช่วงที่อากาศ หนาว แล้วก็มาสลับร้อนเนี่ย ใบร่วงเหลืองไปหมดเลย แต่ตอนนี้ใบเริ่มกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วนะคะ โดยเรา ใส่ปุ๋ยแล้วก็ บำรุงเขา แล้วก็ผสม ยาเร่งราก เพื่อให้เขา ได้ งามดี พอเราใส่ยาเร่งรากไป ต้นไม้เราก็จะกินปุ๋ยได้ดีนะคะนี่ พอรากดี เขาก็สามารถดูดสารอาหารไปเลี้ยงต้นได้ ตรงนี้ก็ยังถือว่าดอกใช้ได้อยู่นะคะ ก็ถือว่าดก เขาไม่ได้ออกจากหน่อใหม่ก็จริง แต่จะออกตามซอกขึ้นไปนี่ เห็นไหมคะ ใบก็ <laughs> ตอนนั้นแบบอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ใบก็จะเริ่มหลุดร่วงไป หลุดไปเยอะ เหลือใบน้อยมาก ตอนนี้เราก็จะกลับมาบำรุงเขาให้เขางาม พอใบน้อยเนี่ย ดอกก็จะไม่ค่อยใหญ่ แล้วก็ไม่ค่อยช่อก็จะไม่ค่อยยาว เราจะบำรุงให้เขาช่อใหญ่ยาว เราก็ ใส่ปุ๋ย ตอนนี้เรา มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อากาศหนาวๆจัด แล้วก็ไม่ค่อยมีแดด ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย เพราะว่าในช่วงนั้นใส่ไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใส่ต้นก็เลยโทรม ตอนนี้เราหันกลับมาบำรุงใส่ ทุก 7 วันนะคะนี่ ใบก็เขียว เริ่มเขียวดีแล้วค่ะ ตอนนี้ ต้องลาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดดอกไม้ให้เสร็จค่ะ สวัสดีค่ะ